กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภริโตวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างในปีพ.ศ. 2554 นะครับผม หลวงปู่บุญเพ็งได้เมตตา อธิษฐานจิตนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ เหรียญของหลวงปู่บุญเพ็งนี่รุ่นแรกจะเป็นเหรียญกลมนะครับผมเต็มองค์ในลักษณะท่าน ยืน ถือกฎแล้วก็อัฐบริขารนะด้านหลังก็จะเป็นรูปกลองเพลนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดถ้ำกลองเพลนะครับ หลวงปู่บุญเพ็งท่านเป็น ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ ได้เคยอุปถากนะครับผมดูแลใกล้ชิดหลวงปู่ขาว อนาลโยวัดถ้ำกลองเพลนะครับแล้วท่านก็ได้สืบต่อเป็นเจ้าอาวาสองค์ถัดมานะครับ ในปัจจุบันนี้หลวงปู่บุญเพ็งท่าน ละสังขารแล้วนะครับผมแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะถ้าจะว่าไปนี่อาจจะได้รับความนิยมมากกว่ารุ่นแรกเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันครับ หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภริโตนี่ท่าน มีวัตถุมงคลนะครับผมอย่างวัตถุมงคลประเภทเหรียญนี่ออกมา น่าจะไม่กี่รุ่นนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตในปีพ.ศ. 2554 นะครับผม ก็จะเป็นเหรียญทรงไข่ยกขอบนะครับด้านบนจะมีตัวหนังสือนะครับผมเขียนเป็นชื่อรุ่นว่ารุ่นเจริญพรนะครับแล้วก็ ตรงกลางนี่ก็เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่หินข้างไปด้านฝั่ง ซ้ายมือเราฝั่งขวามือของหลวงปู่นะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังครับ ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นอัฐบริขาร มีอักษร ขอมนะครับผมเขียนคำว่าพุทโธนะครับแล้วก็เป็นฟอนต์ลายเซ็นของ หลวงปู่บุญเพ็งนะครับผม นะฮะตัวหนังสือนะครับผมจากซ้ายไปขวามือนะครับผมบนลงล่างนะครับเขียนว่าหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภริโต วัดถ้ำกลองเพลนะครับผมปีพ.ศ. 2554 นะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำนะครับแล้วก็มีเนื้อเงิน เนื้อ ทองแดงเนื้อนวโลหะนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมก็จะเป็นเหรียญแจกนะครับผมถ้าแขกไปใครมาในสมัยนั้นก็จะได้รับแจกเหรียญรุ่นนี้นะครับผมอันนี้ผมก็ได้รับจาก เพื่อนที่ได้ไป อุปสมบทอยู่ที่นั่นนะครับ เดี๋ยวมาชมขอบตัดด้านข้างนะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับผมขอบตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม จะมองเห็น คมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมในครึ่งหน้านะครับผมครึ่งหลังเนี่ยจะฉีกขาดเป็นเม็ดทรายนะครับผมก็คือ ตัวตัดนะครับผมตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผมพอถึงด้านหลังเนี่ย แผ่นโลหะนะครับผมปีกเหรียญนะครับผมก็จะฉีกออกไปนะครับผมจะปรากฏเป็นเม็ดทรายนะครับผมเพราะฉะนั้นร่องฟันตัวตัดจะเห็น ได้ชัดเจนนะครับผมในส่วนหน้าครับ จะมีเป็นบางเหรียญนะครับผมที่ปั๊มใน ตอนต้นๆนะครับผมที่จะปรากฏแบบ ตัวตัดนี่ครับ ที่เป็นรอย ขอบข้างเหรียญนะครับผมที่ยาวจากส่วนด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับผมก็ ตอนนั้นยัง คงคมอยู่นะครับผมสำหรับตะไคร้ตัวตัดนะครับผมแต่ว่าพอปั๊มไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย คมของ หรือว่าความแข็งของโลหะเนี่ยนะครับผมทำให้โลหะฉีกขาดออกไปก่อนนะฮะก็จะปรากฏเป็นลักษณะแบบที่เห็นเนี่ยครับผม ก็จะเป็นพื้นฐานการดูเหรียญแบบทั่วๆไปนะครับผม สำหรับ เหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่บุญเพ็งเนี่ยนะครับผม รอยเขี้ยวตัวตัดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ในปัจจุบันก็ของปลอมก็ไม่น่าที่จะมีนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญ ที่มูลค่าทางการตลาดไม่สูงมากครับ แต่ว่า ได้รับการอธิษฐานจิตจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมทายาทสายตรงของหลวงปู่ขาว อนาลโยวัดถ้ำกลองเพลนะฮะก็ เป็นพระอริยสงฆ์อีกองค์หนึ่งนะครับผมในปัจจุบันนี้เจดีย์ของ หลวงปู่บุญเพ็งนี้ท่านก็กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับผมโดย อุปถัมภ์ของหลวงปู่อินทวายนะครับผมในปัจจุบันนะครับ ใครที่ ไปเที่ยววัดถ้ำกลองเพลนะครับผมก็สามารถที่จะ ทำบุญเกี่ยวกับเสนาสนะต่างๆได้นะครับผมใน วัดถ้ำกลองเพลปัจจุบันก็ กำลังมีการก่อสร้างนะครับผม แม้กระทั่งเจดีย์ของหลวงปู่บุญเพ็งนี่ก็ ยังไม่เสร็จเต็ม 100% นะครับผมก็ ลอง ไปเที่ยวดูนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง ธรรมะนะครับผมที่สำคัญของประเทศเหมือนกันนะครับผมที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สำหรับใน คลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ